โอ้ยหนอ มาสิคันละหน้าเรื่องลำโขงยาวยานลุงเอ้ยแม่น้ำโขงเกิดจากเขาที่เบตใหญ่กว้างลำน้ำแม่โขงไหลผ่านทงบ้านเก่าโขงเมืองเลยทั้งอุดรมูนครพนมมวนมุกดาหารก็ไหลท่วมล่องอุบลไปล่วงลวงหาบอนขวางบ่ได้ล่องจีนไต่สู่ทะเล น้ำ แม่น้ำมูลเกิดจากพี่นครราชสีมาไหลผ่านเมืองศรีสะเกษเมืองคูขันละปันวีตีมางไหลบ่มีทางข้างเมืองบุรีรัมย์พุ่นกระท่วมทงล่องอุบลพิมูลบ่ได้หยุดได้ยั่งสายน้ำไปลองไหลแม่น้ำซี่เกิดจากดงป่าไม้ไหลผ่านลงมาร่วมน้ำมันกวมลิ้นไหลหาดทรายดังคืนถึงยามกลางคืนหรือยามเช้าบ่มีเศร้าจะไหลแลน โอ้ยนอ ผ่านจังหวัดขอนแก่นไหลกาดแจงมารวมหันแม่นแม่มูลสายหนึ่งเกิดจากคุณหนองขี้กากเป็นลำโดมไหลมาหอมลำมูลสู่ของล่องจีนไตย่ามน้ำไหลเป็นฟองคืนเป็นฟองคืนตีกันกับตาฟังย่ามน้ำอังฟองแต่คืนหินเปิ่นปีเวินน้ำหนึ่งนั้นเขาเอิ้นน้ำใหญ่ลำพญาน้ำนั้นมาจากสายแม่ปิงวังยมนานไหลมาพันลำน้ำบางปะกงกระพงดองจำปาสักไหลตากส่งมารวมหันบอนเดียวสแกตังนั้นกะยูล่องสู่จังหวัดลพบุรีน้ำท่าจีนมีหลายตอนแบ่งกันมีหลายบันว่าช่อลำไปถึงหันความกระสันมีร้อยปอง โอ้ ยนอ คือถึงญาติและพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านอยู่จังใด นวลนาง ตกไปไต่ยั่งเหลือข้างหลวงผ้าบางของเก่านั่งเลยนั่งนะประไทยของเฮานับแต่มือที่ก้าวไปนาหงเฮืองนั่นว่าช่อกระยั่งใดว่าว่าฟ้าเอ้ยนอฟ้าห้องกระเตอฟ้าห้องกระเติดเจิดขืนบังผู้เขียวเหลียวเห็นโมกขาสริบุตรไทยน้ำพระองค์อยู่วอนวอน โอ้ เห็นตั้งแต่ข้าพระพุทธเจ้าที่นอนเทิงอยู่ห้องหัง ละนาม